สวัสดีครับผมวันนี้พบกับผมเช่นเคยนะครับกับรังสรรค์เพชรยนต์นะครับผมวันนี้จะมารีวิวดูรีวิว Toyota Revo นะครับผมปี สิบเก้า นะครับราคาอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่นห้าพัน นะครับผมเป็นตัว Revo Prerunner นะครับรถยกสูงเกรด E นะครับผมก็คันนี้เพิ่งเข้าใหม่นะครับก่อนปรับสภาพนะครับผมก็จะให้ลูกค้าเห็นกันเลยก็มาถึงก็ล้างเสร็จแล้วก็มารีวิวให้ลูกค้าได้ดูเลยจะติดก้อไปเยอะนะครับผมก็ฝากลูกค้านะครับเข้ามาดูรายละเอียดกันนะว่าใครสนใจรุ่นรุ่นนี้ปี สิบเก้า นะครับหน้าใหม่ก่อนหน้า สองพันยี่สิบ นะครับผมก่อน Minor Change กระจังหน้านะครับก็ตัวนี้มีอะไรเป็นพิเศษบ้างนะครับผมกับ Prerunner ตัวนี้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับผมมาพร้อมไฟ แอล อี ดี นะก็เออก็ก็บ่อยนะครับโอเคครับผมก็อ่ะโครเมียมนะครับผมไฟตัดหมอกมาพร้อมนะครับกระจังหน้าปี สิบเก้า นะครับผมเป็นเกรด E นะครับผมปี สิบเก้า ห้าแสนแปดหมื่นห้าพัน นะครับเกียร์ออโต้ลูกค้าท่านไหนที่มองหารถกระบะแคปยกสูงเกียร์ออโต้นะครับคันนี้บอกได้เลยว่าสวยมากขนาดลูกค้าครับยังไม่ปรับสภาพนะครับสีไม่ต้องทำอะไรเลยนะขัดเงานี่ก็จบละภายในทำความสะอาดฆ่าเชื้อก็สามารถที่จะส่งมอบลูกค้าได้เลยนะครับคันนี้สภาพสวยมากมาแบบสวยๆแบบนี้นะหายากนะครับหาได้ที่นี่ที่เดียวสำหรับบริษัทเพชรยนต์นะครับผมนี่ครับ Prerunner รถสวยๆเกรด E นะกระบะไลเนอร์แทบจะไม่มีรอยเลยนะครับนี่สภาพแบบแค่ล้างเองนะกระบะไลเนอร์โตโยต้าไม่มีร่องไม่มีรอยเลยแทบจะไม่ได้ใช้งานในเรื่องของกระบะไลเนอร์เลยนะครับผมลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถยกสูงแคปเกียร์ออโต้นะครับคันนี้บอกได้เลยว่าสวยมากนะครับเดี๋ยวเราไปดูภายในกันครับผมตัวนี้เป็น Open Cab นะครับภายในสวยสะอาดนะครับผมนี่ครับก่อนปรับสภาพยังดูดีขนาดนี้ถ้าปรับสภาพแล้วจะขนาดไหนนะครับชุดควบคุมไฟฟ้านะครับขึ้นลงไฟฟ้า multifunction ควบคุมที่พวงมาลัยพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับผมหน้าจอสีฟ้าๆเลยนะฮะคันนี้ไมล์หลักหมื่นนะครับไมล์สามหมื่นกว่าโลแอร์แบ็กนะครับตามจุดมีจอด้วยนะครับน่าจะเป็น E Plus นะครับผมตัวนี้เกียร์ออโต้ปุ่ม Power Mode Eco Mode นะครับพร้อมใช้งานสวยมากครับผมหลังคงหลังคาไม่มีริ้วไม่มีรอยนะครับนี่ครับสภาพ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยรอฆ่าเชื้อปรับสภาพนะครับส่งมอบลูกค้าได้เลยนะเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันครับผมในส่วนของเครื่องยนต์นะครับผมเป็นดีเซลนะครับเครื่อง สองจุดสี่ E Plus นะครับผมคันนี้นะเครื่องยนต์ดีเซลใหม่มากครับผมขนาดจะไม่ทำอะไรเลยนะไม่มีฝุ่นแดงไม่มีวิ่งต่างจังหวัดไม่มีวิ่งบ้านนอกเลยรถในเมืองแท้ๆเลยนะครับนี่ครับสภาพ อย่างกับป้ายแดงเลยนะครับ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเป็นเพจนะครับ นี่ครับ คานหน้า สวยๆนะครับผมบอกได้เลยรถคันนี้สวยมากนะ ลูกค้าสามารถเข้ามาดูได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับเสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งมินบุรีนะครับผมนี่ครับสภาพสวยๆ มาพบกับเซลล์รังสรรค์ได้นะครับเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก สาม สาม เจ็ด เจ็ด สาม สอง หก นะครับรถก่อนปรับสภาพนะครับผมเพิ่งเข้ามาใหม่กับ Revo Smart Cab สองจุดสี่ E Plus ปี สองพันสิบเก้า ราคาอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทมาพบกับเซลล์รังสรรค์นะครับเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก สาม สาม เจ็ด เจ็ด สาม สอง หก นะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ